สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาที่ถนนเสมิงนะครับ วันนี้ผมมากับแก๊ง 650 นะฮะ ไอตัวตึงทั้งนั้นครับวันนี้ น้องแบงค์หลดมดนะฮะ แล้วก็หมีลักถ่ายน้องพีมนะครับ แล้วก็โนเนนะ ตัวตึงตัวตึง วันนี้เราจะมาตามถ่าย 650 กันนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้น้องแบงค์จะมีคอนเทนต์อะไรให้กับเรานะครับ คันแดงข้างหน้านี่แหละนะ เดี๋ยวเราจะตามมันอยู่คันเดียวเลย ตอนนี้เราติดรถพ่วงนะฮะ ไม่รู้เขาขนอะไรไปนะ เพื่อนๆรอไหม โอ้โห ไม่รอเลยนะครับ บิดไปโน่นแล้ว อุ้ย เมื่อกี้กระตุกผิดนะ ข้างหน้าสุดวันนี้ก็เป็น ADV 150 นะฮะ จากช่อง Let's Light ครับ วันนี้เอารถเล็กมานะ ช่วงหลังๆไม่ค่อยขี่ R1 แล้วนะ ขี่แต่รถเล็กครับ ประหยัดน้ำมัน ดูน้องแบงค์ ดูน้องแบงค์ โอ้ ข้างหน้าเทโค้งสวยมากครับ น้องพีมแน่ๆเลยเนี่ย เอาแล้ว ตอนนี้เริ่มแซง ADV 150 กันแล้วนะ เจอกันปลายทางครับ ไป เดี๋ยวเราตามดู แก๊ง 650 ด้านหน้านะ แถวนี้ถนนยังลื่นนะครับ อันตราย อันตราย แถวนี้ก็เป็นถนนเก่าครับ ค่อนข้างลื่นนะ ต้องระมัดระวัง ไอ้ข้างหน้าก็บิดกันจังเลยเนี่ย ข้างหน้าขยี้คันเร่งกันใหญ่เลยนะครับ650ใครบอก650ไม่แรงครับ ดูข้างหน้าซะก่อน ดอยแบบนี้นี่วัดกันที่ซีซีไม่ได้นะครับวัดกันที่คนขี่เป็นหลักนะ เพราะว่ามันใช้ top speed ไม่ได้อยู่แล้วนะ ดูน้องแบงค์พลิ้วมากนะโยกรถได้พลิ้วมาก จะตามไม่ทันแล้ว รอกูด้วย ไปโน่นแล้วครับอะไรกันวะเนี่ยขี่เร็วกันจังเลย ถนนเล็กนิดเดียวบนดอยยังบิดกันขนาดนี้เนี่ย ตอนนี้เราใช้โหมด B ในการขี่นะครับ ถนนแถวนี้ก็ค่อนข้างเก่านะกลัวมันลื่นอยู่นะไม่กล้าใช้คันเร่ง แถวนี้ก็จะถนนแคบๆนะฮะก็เป็นทางพับทั้งขึ้นทั้งลงนะฮะ ยังใส่โค้งกันไม่ได้นะครับก็เลยรอ กันหน่อย เอาแล้วจังหวะนี้ทางตรง เอาไงครับ สับ quickshift กันสนุกเลยนะฮะ 650F ส่วนใหญ่ไม่มี quickshifter นะครับแต่ว่าไปติดตั้งกันเองนะซื้อของแต่งมาเพิ่มเนี่ย พอใส่ quickshift ก็เสียงเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะฮะสับเกียร์อย่างมันโอ้ลื่นลื่นลื่นเอาแล้วลื่นเฉยนะครับ เส้นเหลืองนี่เป็นอะไรที่ลื่นมากนะครับระมัดระวังด้วยนะ ดู อุ้ยโหดกันจริง ขี่กันไม่กลัวถนนลื่นเลยทีเดียว จังหวะเสี่ยงๆก็เราจะไม่แซงนะครับจังหวะ50-50อะไรอย่างงี้นะถ้ามองไม่เห็นด้านหน้าอันตรายนะ ดูลีลาของน้องแบงค์หลบมดของเรา เทไปแล้ว โอ้โหไม่ธรรมดาคนนี้โอ้ยเอาเรื่อง ดุดันไม่เกรงใจใครฮะ650 MT09 ตามก็รู้สึกเหนื่อยอยู่นะ รถเขาก็แบบบิดกันดีมากนะ ตอนนี้โนเนหายไปแล้วนะน่าจะบิดหนีเพื่อนๆไปแล้วไม่รอกันแล้ว ดูน้องแบงค์ครับ กดคันเร่งไม่พักเลย นี่เราขี่กันในดอยนะครับมันใช้ความเร็วขนาดนี้ รีบไปไหนกันนะฮะ ข้างบนก็เป็นหมอกควันนะ PM 2.5 เพียบ ดูน้องแบงค์หลบหมดครับโอ้โหบิดเต็มปอกนะ ไม่มีแผ่วครับคนนี้ โค้งนี้เป็นทางตรงน้องแบงค์บิดกระหน่ำแน่นอนครับนี่บิดไปนู่นแล้ว เอาโอ้โหไปขึ้นแซงทางโค้งครับ โอ้โหทำไปได้นะฮะ นี่จังหวะเสี่ยงเลยนะครับ อันตรายจริงๆครับคนนี้ จังหวะ 50-50 นี่ก็ยังจะไปอยู่นะ โอ้โหขนลุกเลยทีเดียวเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเป็นทางที่เป็นถนนใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวตอนถนนใหม่เราอาจจะ กล้าขี่ได้มากกว่านี้นะครับ แถวนี้ถนนมันยังเก่าอยู่นะ ผมก็ยังกลัวๆอยู่นะครับ ข้างหน้านี่เป็นทางตรงยาวๆเดี๋ยวดูน้องแบงค์โอ้หมอบไม่รอผมเลย มาแถวนี้ก็จะเป็นถนนใหม่แล้วครับเดี๋ยวเราจะไล่ตาม เราจะไป จี้แบบให้เห็นลีลาเลย รอหน่อยนะจ๊ะ ถนนใหม่เราก็จะกล้าขี่มากกว่าเดิมเยอะนะฮะ แต่ถนนเก่าเราไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ มาแล้วถึงตูดน้องแบงค์แล้วนะมา ถนนเก่านะน้องแบงค์เขาบิดกันกระหน่ำเลยนะ ดูจากในกล้องอาจจะเหมือนไกลนะฮะแต่ว่าขี่จริงๆมันค่อนข้างใกล้นะฮะต้องทิ้งระยะไว้เบรกนิดนึงนะ เราจะไม่แซงนะเราจะตามตูดน้องแบงค์ดู เอาน้ำ เจอน้ำกลางถนนนะ แถวนี้เป็นถนนที่เพิ่งทำมาใหม่นะครับ ตอนนี้ยังดีอยู่นะ ก็มั่นใจในการขี่ มากขึ้นพอสมควรนะครับ แต่ถนนด้านล่างนี่ ใจไม่ค่อยได้นะ เอาน้องแบงค์งึกงึกงัก เปิดคันเร่งกันดุชิบหาย เสียงอยู่ข้างหน้านู่นยังได้ยินเสียงนะครับ เฮ้ยเราเจอแกลนซิ่งครับเขาเทโค้งด้วยว่ะเมื่อกี้ โค้งขวาเขาจะเทไหม โอ้ยเอียงรถเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่อง แกลนซิ่งครับแกลนซิ่ง แต่ว่าเราถึงที่หมายแล้ว อ้าวสรุปร้านปิดนะครับ โอ้โห งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะวนไปร้านด้านล่างดีกว่านะฮะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย